แล้วนักปราชญ์ก็จะบอกว่าเวลา เราต้องรักษา จิตดวงสุดท้ายให้ดี อย่าให้มันคิดไปในทางที่ ไม่ดี ที่เป็นอกุศลแล้วเราหลังจากการตายจะไปสู่ทุคติ อย่างแน่นอนอะไรเงี้ย ความจริงแล้วมันไม่ใช่อะ เราต้องทำเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำเดี๋ยวนี้สั่งสมเดี๋ยวนี้เลย เราจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้นะนะ แล้วในขณะที่มันจนเจนจะตายไม่ใช่ว่ามันจะนั่ง อยู่แล้วมันจะตายเฉยๆเมื่อไหร่มันต้องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ใช่เหรอ อ่า แล้วสุดท้ายก็ ตาย ก่อนจะตายก็มีเสลด อัดลำคอ อุดลำคอ มันเป็นธรรมชาติของชีวิตเลยนะ เสลด มันอุดคอลำคอเรา ลมหายใจเข้าออก ก่อนจะตายเสลดกำเริบ พระพุทธเจ้าบอกว่ากะเล เสมหะกำเริบ ก่อนจะตายทุกคนเลยอะ แล้วจะเราจะไป ตั้งใจคิดได้ที่ไหนเรา ถ้าเราไม่สั่งสมไว้ในขณะนี้